What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to be an accountant because it's safe in a business.
สวัสดีครับ วันนี้ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับต้อนรับสมาชิกนะครับที่เดินทางมาจากที่ไหนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ มีการเรื่องของประกาศเคอร์ฟิวในเรื่องของโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับการเดินทางนะครับที่เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่ คิดว่าต้องลำบากแน่นอนนะครับในในส่วนของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับต้องสมาชิกต้องเดินทางมาลำบากแน่แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักเจ้าของรถนะครับ แล้วเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยระยะทางไกลแค่ไหนนะครับที่เดินทางมานะครับ รวมถึงการเดินทางเนี่ยมีอุปสรรคหรือมีการตรวจสอบอะไรเนี่ยเข้มข้นมากขนาดไหนขนาดไหนนะครับสำหรับในยุคของโควิดนะครับ ตัวนี้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อหน่อยครับ
เดินทางมาจาก
มินบุรีครับ
มินบุรีหนองจอก
ครับ
หนองจอกมินบุรีโซนนั้นเนาะ
ครับ
กี่ร้อยโลครับพี่
น่าประมาณร้อยสองร้อยสองร้อยสองร้อยยี่สิบกิโลได้มั้ง
สองร้อยสองร้อยบวกแน่นอน
สองร้อยบวก
นะครับรถมีอาการเป็นไงบ้าง
ก็กระตุกกระชากครับ
อ่าเตรียมมีการกระชากนะครับ วันนี้เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง การเดินทางจาก อ่ามินบุรีนะครับ มาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะ
มามาง่ายครับ ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าในการขับขี่
ครับ
นะครับ ถือว่าขับรถเร็วมากนะ
ครับ
ครับขับรถค่อนข้างเร็ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ความเข้มข้นในการตรวจสอบในเรื่องของโควิด ในเรื่องของวัดไข้ การวัดไข้การใช้ แมสต่างๆระหว่างทางนี่เป็นไงฮะ
ก็ ก็ตรวจที่เนี่ยก่อนจะถึงอู่ที่ที่เนี่ยตาคีนะครับ
ครับ
ก็ก็ตรวจดีครับ
มีการตรวจสอบแล้วระหว่างทางนะฮะ
ครับ แล้ว แล้วก็ระหว่างทางก็ตรวจมาถึงอู่ก็ตรวจครับ
ถึงครับ ก็กี่จุดครับวันนี้เจอการตรวจ
สองสองสองจุดครับ
สองจุดก็คือก่อนที่จะเข้าอำเภอตาคี
ครับ
นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะนำรถซ่อมนะครับ
ครับ
ก็มีการตรวจสอบนะครับ ตรงนี้เราก็เพื่อความสบายใจเนาะทั้งเจ้าของรถเองนะครับ
ครับ
คือเจ้าของรถเองก็ดูแลตัวเอง safe safe safety อยู่แล้ว safe มาอยู่แล้วนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เราก็ safe ในเรื่องของเรานะครับ ก็ก่อนดำเนินงานนะครับ เราก็มีการ วัดไข้ใช้เจลฆ่าเชื้อในระบบรถยนต์รถมีอาการกระตุกนะครับ ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งมาจากช่องทางไหน
YouTube ครับ
นานไหมฮะ
ก็ เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือน
จังหวะรถเพิ่งมามาเสียได้มามากระชากได้สิบกว่าวันเนี่ย
อืม
แล้วก็เขาแนะนำให้ ไอให้ซ้อมที่แถวกรุงเทพแต่ผมผมผมมานี่ดีกว่า
ครับ
ผมตัดใจมานี่เลยเพราะเห็นเห็นเขามาซ้อมกันเยอะ
มาซ่อมกันเยอะ
เห็นนี่ว่าแถวมินบุรีก็มาซ้อมกันเยอะแล้วก็พวกแถวกรุงเทพก็มาซ้อมกันเยอะก็เลยตัดใจมานี่เลย
ครับ ตัดสินใจเดินทางมาเลย
ตัดสินใจ ครับ
ก่อนที่จะนำรถมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเคยนำไปตรวจสอบมาก่อนหรือเปล่า
เอาแบบ เคยไปเปลี่ยน สายสายเกียร์เฉยแต่มันยังไม่เคยซ่อมไอ้พวกนี้ยังไม่เคยซ่อม
ไม่เคยซ่อม
ยังไม่เคยซ่อมครับ
นะครับคือเอาง่ายๆว่า detail รถนี่คืออ่ายังมารถมาอยู่กับเราคือยังไม่ทำอะไรมากมาย
ไม่ทำครับ
นะครับ มีแค่ใช้งานตามปกติเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ปกติ
ครับ
นะครับแต่พอเกิดปัญหา นะครับเข้าไปดูใน
ก็
YouTube เข้าไปดูในรีวิวต่างๆของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางมา
ก็เลยมาเลย
ก็เลยมาเลย มีความมั่นใจแค่ไหนเดินทางมา
ก็ ก็เต็มร้อยครับ
<laughs> อันนี้เรากดดันตัวเองนะ
ก็ก็ต้องเต็มร้อยแหละเพราะเห็นเห็นคนมากันเยอะ
นะครับ ครับ
มันแล้วเห็นบริการอาจารย์ใหญ่ก็บอกคุยดีอะไรดีก็
ครับ
บริการดีก็เลยมา
วันนี้เห็นบอกว่าต้องพอรถมาถึงวิเคราะห์งานเสร็จ มีบอกเลยว่าต้องขัดไฟหน้าให้ผมด้วย
ครับครับดูก็
นะครับตอนนี้ทีมงานเรากำลัง
ชอบชอบชอบตอนขัดขัดขัดไฟหน้าเลยแหละที่มา
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูนะฮะว่ารถคันนี้นะครับ จากไฟใสๆนะครับ จะใสขนาดไหน หรือว่าจะขุ่นนะฮะเรามาติดตามกันเอง
ครับ ครับ
นะครับ รถยนต์เมื่อกี้ทดสอบลองวิ่งยัง
ยังไม่ได้ลองครับ
ยังไม่ลองนะครับเดี๋ยวจะมีในการ
ครับ
test นะครับ ในช่วง real time ของผมนิดนึง
ครับ
นะครับ ในการขับขี่นะครับ ก็น่าจะเป็น ช่วงบ่ายหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้กำลังเคลียร์ไฟหน้ากันอยู่นะครับ รถยนต์นะฮะที่เกิดปัญหานะครับ ก็สามารถโทรปรึกษาที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับ อาจารย์ใหญ่เองก็มีทีมงานนะครับ อาจารย์ช่างที่ใส่เสื้อสีม่วง ก็สามารถตอบปัญหาแก้ไขข้อบกพร่องเบื้องต้นทางโทรศัพท์ได้
ครับ
นะครับ ก็หรือนะครับไปติดตามใน YouTube นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลรถของท่านนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับ Honda เอฟ ดี นางฟ้าคันนี้ว่า อาการเกียร์กระชากนะครับที่เป็นมาจะหายไหมนะครับ ไฟหน้านะครับ จะใสขึ้นหรือจะขุ่นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม ครับตอนนี้นะครับผมมาทดสอบนะครับภาคสนามรถยนต์ Honda นะครับ Civic นางฟ้านะครับ อาการเกียร์กระชากนะครับคันนี้มาช่วงเช้านะครับ เดินทางมาจากมินบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับขับทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาถามเจ้าของรถนะว่าหลังจากที่ได้รับการดูแลจากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้อาการรถการขับขี่รถเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้การขับขี่เป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นมากเลยครับ
ครับนี่
วิ่งลื่นนะครับ
ครับในส่วนของอาการกระชากของเกียร์นี่เป็นไงบ้างฮะ
ไม่มีแล้วครับ
หายไปเลยเหรอครับ
หายเลยครับ
ตาเร่งนะครับผม
อัตราเร่งก็ดีกว่าเก่าเยอะครับ
ครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ก็แตะ
เราเราตรงเรา
อ่ายาวไปอีกครับ รู้สึกว่าความเร็วนี่สามารถเรียกได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับก็ สามารถที่จะดึงความเร็วได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มีการดูแลในเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะฮะตรวจสอบในเรื่องของอ่าการจุดระเบิดนะครับ การส่งเชื้อเพลิงนะครับ รวมถึงเรื่องของระบบเกียร์นะครับ การสแกนเนอร์นะครับ แล้วก็ตรวจสอบเรื่องระบบ อี ซี ยู นะครับ ตอนนี้นะครับ อัตราวิ่งก็นั่นแหละครับ แตะไป ร้อยสามสิบกว่าแล้วนะฮะ ก็ถือว่าอัตรารถค่อนข้างสมบูรณ์เกียร์ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับรถคันนี้ไม่ได้โอเวอร์ฮอนเกียร์นะฮะ ไม่ได้ยกเกียร์ลงมาซ่อมใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ
ก็คือตรวจสอบตามระบบนะครับตามขั้นตอนของสอยายนต์จูนนิ่งนะครับ
ก็เป็นก็เป็นกระชากก็มาเลย
นะครับ
ดูใน YouTube ก็มาอะไรผมก็มาเลยครับ
ดูดูมาแค่ไม่ไม่นานด้วย
ครับ
นะครับตัดสินใจมาเลย นะครับวันนี้การทำงานของใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นไงบ้างครับ
บริการดีครับ
แล้วในส่วนของ อการดูแลในเรื่องของระบบนี่ได้เข้าไปดูช่าง ดูแลด้วยหรือเปล่า
ก็ดูครับ ดู ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ครับ ก็เห็นเขาทำก็ทำกัน
ครับ
ทำกันสองสามคนนะครับ
นะครับก็หลังจากที่ดูแลแล้วนะครับก็ทดสอบการขับขี่นะครับดู YouTube ติดตาม YouTube ดูรีวิวนะครับดูคลิปวิดีโอจากสอยายนต์จูนนิ่งไม่นานนะครับตัดสินใจเดินทางมาเพราะว่าอยากจะยิ้มยิ้มกลับบ้านนะครับวันนี้
มา มาตั้งมาตั้งแต่ตีห้าเดินทางมาตั้งแต่ตีห้าครับ
มาถึงตีห้าใช่ไหมครับ
มามาถึงหกโมงกว่าๆเจ็ดโมงครับ
ครับ
เจ็ดโมงกว่า
ก็ ตอนนี้ความพึงพอใจเป็นไงฮะกับการขับขี่
ก็เพราะ ก็พอใจมากครับ
นะครับอาช่วย
ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวัง
ช่วยฝากถึงสมาชิกหน่อยครับ
ก็ ถ้าดู YouTube กันก็ มาลองดูได้ครับ ไม่ผิดหวังครับ
นะครับ ตอนนี้ทำอ่าดูแลในเรื่องของค่ายมวยด้วย
ครับ
ตอนนี้โควิดมาเนี่ยมีผลกระทบเยอะไหมฮะ
มีครับน้องมวยไม่ได้ต่อยเลยครับ
ไม่ได้ต่อยเลยใช่ไหมครับ
ครับ เดือดร้อนกันหมดแล้วครับ
ก็ ตอนนี้ก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวกัน
ครับเดี๋ยว
ในทุกจุดนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วเดี๋ยว
ต้องรีบกลับแล้ว เพราะว่าเคอร์ฟิวสี่ทุ่มเนาะ
ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวคันนี้ก็คงจะกลับบ้านนะครับสารเสริมประสิทธิภาพต่างๆทางของสอยยนต์จูนนิ่งนะครับที่ใส่ในรถ Honda อ่า Civic คันนี้นะครับก็จะช่วยดูแลในเรื่องของระบบนะครับ สามหมื่น กิโลนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ถ่ายปกตินะครับครบ สามหมื่น กิโลก็สามารถเติมสารเสริมประสิทธิภาพได้อีกนะครับระบบเกียร์ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น โลนะครับก็การเปลี่ยนถ่ายนะครับเป็นปกติ นะครับการขับขี่ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับช่วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์นะครับในใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อจะส่งต่อให้สมาชิกท่านอื่นที่มีรถอาการแบบเดียวกันมีการแก้ปัญหา หรือท่านสมาชิกนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็สามารถโทรมาปรึกษาที่สอยายนต์จูนนิ่งได้นะครับตอนนี้มีเรามีในเรื่องของ Facebook นะครับธงชัยเจริญสุขเพจสอยายนต์จูนนิ่งนะครับรวมถึง ไลน์ แอดนะครับสอยายนต์จูนนิ่งที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับของสอยายนต์จูนนิ่งทั้ง สิบสอง ตัว และรวมถึงในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับก็ฝากนะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อส่งต่อข้อมูลดีๆนะครับให้กับสมาชิกท่านอื่นที่รถยนต์เกิดปัญหานะครับวันนี้นะครับถึงเวลาที่ต้องส่ง Honda นางฟ้าคันนี้กลับมินบุรีแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ช่วงคัดกรองหน้ากองบินสี่
Like a Hellcat.
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์